สวัสดีครับ FC ทั้งช่องครับมื้อนี้ได้มา
การขอพรครับปูชีปะขาวแล้วเดี๋ยวแอดจะพาไปทางด้านนั้นกันนะครับ
วัดกุดแห่ครับ มาขอพร ชีปะขาว
FC ทุกท่านครับ
ครับวัดกุดแห่ครับ ขอพรครับขอพร ครับชมบรรยากาศในมื้อแลงครับ ทำเพิ่งมาจาก วัดดงหน้าเพิ่นครับก็พอดีแวะเข้ามา วัดกุดแห่ครับ กุดแห่วนารามครับ ชมบรรยากาศในมื้อแลงครับ
ซึ่งมันก็
ครับ
เลขแนวทาง
หาแนวทางฝากคลิปที่ทางช่องครับ ว่า ได้ตัวใด
แต่ถ้านะครับ มาตอนนี้อากาศเย็นๆนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นๆ ช่วงตอนนี้ พาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันนะครับ
หันมาเบิ่งลูกนิมิตครับ
ว่า
สร้างโบสถ์สร้างสิม
ที่เก้านะครับที่เก้าที่หนึ่งนะครับ
วัดกุดแห่วนารามครับ
นะครับว่าผมได้ตัวใดนะครับ ที่หลัง สำหรับที่ทุกท่านครับ
ลูกนิมิตครับ
มาหาทางกันอย่าง ตัวเลขแนวทาง แห่นะครับ โอ้ยที่ก็จะไล่ตานะครับช่วงนี้เพราะว่า เดินไวไปหน่อยนะครับ
ไม่เกี่ยงเลยไม่เกี่ยง 49
มามือกันนะครับ
5 6 5 8 9
ซึ่งเพิ่นก็ขอโชคกับขออยู่ที่จอมปลวกที่เดิมนะครับที่ทุกท่านครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะครับว่าเพิ่นได้ตัวใดเดี๋ยวแอดจะ พาเข้าไปชมอยู่ที่ป้ายกันนะครับ เอ้า ตัว มีตัวเลขอยู่ครับ นั่นไง นี่ครับมันจะเบิ่งเอาอยู่ที่จอมปลวกนี่นะครับซึ่งวันนี้เป็นตัวใดเนาะที่นี่ครับ โอ้ยคือเห็นหาเนาะบ้าน เห็นหา เห็นห้าเห็นห้า อย่างน้องเตียงเห็นบ่ เห็นหาบ่
เออห้า
เห็นหาบ่
อืม
เนาะ
ห้า
เห็นหาเอาลองเบิ่งเบิ่งจากนี้แล้วไปเบิ่งอยู่ ป้ายเพิ่นจะเป็นตัวเดียวกันบ่ครับ FC ทุกท่านครับช่วงนี้นะครับเห็นเป็นห้า ห้าตัวหนึ่งแล้ว เอาคือเห็นหาตัวเดียวเนาะทีนี้
อืม
เห็นหาตัวเดียวอยู่จอมปลวก FC เห็นเป็นตัวใดเนาะครับ โอ้เห็นหาตัวเดียวนะครับ FC ทุกท่านครับเดี๋ยว
ป๊าดแปดมางามแต่ เห็นแปดตัวหนึ่งครับ
เนี่ย
เห็นแปดครับตัวหนึ่งโอ้งามให้แปด ป๊าดมางามแต่แปดเลย เขียนปั่นเขียนไว้ครับแปด เบิ่งครับเบิ่งครับ
ทั้งนั้นในโนบาท
เบิ่งครับเบิ่งแปดด้วยครับเด้อ
จานตรงเตียงเห็นแปดมีตัวใดอีก
แปด
แปดกับตัวใดอีกเนาะบาท
แปดครับเบิ่งเห็นแปดคักกินแล้วครับ เบิ่งแปด
ชัดเด้อปู่เอ้ยพอได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างอีกคือเก่าคือหลัง
เบิ่ง
นะครับโอ้ยสี่สี่สี่เห็นบ่เห็นสี่บ่
อ่า
นั่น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 สี่สี่อยู่ช่วงนั้นไหม สี่อยู่นี่ใกล้ไก่กับหาง คุณละหมองเลยนะ
เออ เกิดมาเอ้ย
สี่แม่ ห่วยอย่าว่าสี่ไปอยู่กับแปดเด้อบัดนี้
สองโอ้ยตอนนี้แปดตัวเดียวเมืองเกิงก็ป้าถ้าได้เปลี่ยนอยู่ เห็นแต่สี่เห็นแต่แปดเด้อครับเด้อ งามเป็นยังแปดเบิ่งครับกับแปดงาม
ห่วยจับใส่กันรถยัง
อืม
485หรือเปล่า
เนาะดูจับตัวแล้ว
<laughs> 485584เลย เพราะว่าเห็นเท่านั้น
ครับเห็นกันเลย
485584เห็นเท่านั้นนะครับ
อืม โอ้นี่แปด
485 584ได้ครับ FC ช่วงนี้ครับ เห็นกับอาจารย์ตุ้งเตงนะครับอยู่ที่จอมปลวกนะครับ
แปดงามครับแปด ผมได้จะเห็นแต่แปดตัวเดียว
5 584นะครับ
บรรยากาศ
แล้วก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับก็อาจจะบ่ชัดเจนปานใดนะครับ FC ทุกท่านครับ ไปป่านนี้เห็นแล้ว584นะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ584เดี๋ยวจะไปเขียนสรุปให้ที่หลังอีกรอบนึงนะครับ กับองค์ปู่ย่านะครับที่ทุกท่านครับ เด้อปู่เด้อให้เขาเด้อ84 584นะครับ พอได้มาซอยเย็บซอยสั่งคือเก่าคือหลังเนาะครับเนาะ มันบ่ถึกก็บ่ ค่อยได้มาบ่ได้มาเรียนคือเก่า โอ้ FC ไล่ตากันไปแล้ว โอ้แน่แน่แน่มาผิดกันแค่ตัวเดียวมั้งเด้อ
อืม
เอา บ่ท่านได้บ่เบิ่งป้ายเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับ
อืม
แต่ว่าแอดเห็นเป็น584นะครับแต่ว่าของเพิ่นเป็น
ครับ
547นะครับ
5 5 4 7 7 2 9 2
547 72แล้วก็92นะครับ จะผิดกันอยู่แค่ตัวเดียวนะครับสำหรับ3ตัวนะครับ
ครับ
จะผิดกันอยู่แค่ตัวเดียว เอามักชอบกระจัดนะครับ FC ทุกท่านครับ มักชอบกระจัดขัดก็ผ่านนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของวัดกุดแห่นะครับ เดี๋ยวจะ เขียนลงให้นะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ หรือว่าแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ FC ทุกท่านครับแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับหรือว่ามีสมุดปากกาก็เขียนไว้ก่อนนะครับเด้อ547นะครับ72แล้วก็92นะครับ แต่ว่าที่พวกแอดเห็นนะครับก็ เป็น584นะครับจะเพี้ยนกันแค่ตัวเดียวนะครับเห็นกับอาจารย์ตรงเตงเนาะครับเนาะ เอาจะเข้าของผู้ใดก็ดีนะครับก็ รอลุ้นกันนะครับ FC ครับมักชอบกระจัด หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยนะครับทางช่อง สนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับบ่ได้ม่อเมาให้ลุ่มหลง ในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ มัดก็ค่อยจัดขัดกระพานนะครับ ทั้งข้างเพิ่นบ่เว้าจักเทื่อครับ หรือว่าท่านใดอยากร่วมบุญร่วมสร้างพระอุโบสถนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรทางด้านล่างนะครับ ของ พระอาจารย์เลยนะครับเด้อ ติดต่อเบอร์โทร ของพระอาจารย์ทางด้านล่างได้นะครับ ของพระอาจารย์โดยตรงนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากจะร่วมสร้างพระอุโบสถนะครับใน ทำบุญในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ สิ่งทางวัดเพิ่นจะบ่ได้เรียไล่เนาะครับเนาะสุดแท้แต่ FC นะครับจะ ร่วม บริจาคจะมีจิตใจใส่ศรัทธาร่วมบริจาคมากนะครับ ทางวัดไม่ได้เรียอะไรนะครับ ติดต่อทางพระอาจารย์ได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะทำบุญ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ซึ่งพระอุโบสถเพิ่นก็กำลัง ขึ้นโครงสร้างนะครับ ช่วงนี้กำลังขึ้นโครงสร้างนะครับสำหรับพระอุโบสถในพระอุโบสถนะครับ ที่สรุปไปเลยนั่น มาเนาะครับเนาะ
ครับข้าง
ซึ่งสิ่งก่อสร้างอยู่ในสถานที่แห่งนี้ก็ได้มาจากพี่จากน้องนะครับ
โบสถ์ครับ
บริจาค ด้วยช่วยกันมานะครับเนาะ บ่ได้ลงไปสลาน้ำบน ไปบ่ สลาน้ำไปอยู่บ่
บ่เขาว่าไปแล้วเพิ่นเสร็จ10นาทีแล้ว
เวลาที่ได้แล้ว
อืม
โอ้ยบ่เป็นบ่น้อยต้องใส่เจ้าก็จูงแขนไปแน่ได้หยัง สรุปแล้ว
ครับเบิ่งฐานโบสถ์ครับ ร่างทางโบสถ์ก่อสร้างของอยู่วัดป่าวัด กุดแห่พัฒนารามครับ ครับ ในทางฝากคลิปซี่แฟนช่องครับ
เดี๋ยวเห็นเลยอาจารย์มันที่ว่าสถานแก่ เป็นศูนย์แปดตัวมันเกิดเลย
เขียนไว้ใต้ครับสรุปครับ วัดกุดแห่พัฒนารามครับวันที่ 16 มีนาคมครับ 5477292 ครับมี3หางครับ แต่เบื้องในโบสถ์ก็คือ 4548 ครับผมเห็น8ชัดชัดเลยครับดู จอมปลวกครับ นี่ครับ กุดแห่ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อครับพอง ตรงเตียงผ้ารวยครับมาจากวัดดงนาเพิ่นครับ ขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับเด้อ